สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ช่วงปลายของยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัย เนื้อหามวลสารก็เป็นดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดสระ ดินเจ็ดน้ำ ดินหลักเมือง มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรา มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ เรามาดูว่า พระที่เป็นเนื้อดินเจ็ดโป่ง เนื้อหาสาระเป็นยังไง เรามาดู ความหมายของคำว่าดินเจ็ดโป่งนะครับ เป็นดินรวมหัวใจสรรพสัตว์ ในป่าทุกชนิด มารวมที่ ดินโป่งนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านจึงเรียกว่าเป็นแหล่งศูนย์รวมหัวใจสรรพสัตว์ ในพงไพร พุทธคุณ เมตตามหานิยม มหาอุดคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดรอดปลอดภัย แก้ไขป้องกันคุณไสยได้เป็นอย่างดียิ่งนะครับ นี่คือ ดินเจ็ดโป่งนะครับ ดังนั้นจึงหา ไม่ค่อยเจอนะครับ มีน้อยมาก ที่เราจะได้เห็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเนื้อดินเจ็ดโป่งนะครับเพื่อนๆส่วนองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อดินเจ็ดโป่งของแท้นะครับ ซึ่งพ่อใหญ่มหาได้มา10 กว่าปีแล้วนะครับ จนได้มีโอกาสมาทำคลิป ลง YouTube ก็เลยได้นำออกมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เราดูภาพรวมก็เป็น พระเนื้อดินนะครับพระเนื้อดิน เรียกว่า ธาตุทั้งสี่ สมบูรณ์แบบนะครับเพื่อนๆเรา เข้าใจถึง ปริศนาธรรมนะครับ อันดับแรก พระสมเด็จนี้ท่านเป็นรวม ศูนย์แห่งพลังจักรวาลเลยทีเดียว เรียกว่าธาตุทั้งสี่นะครับคือธาตุดิน ธาตุดินก็คือ นี่แหละครับธาตุดิน ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสระดิน เจ็ดน้ำดินหลักเมืองนะธาตุดิน ส่วนธาตุน้ำธาตุน้ำก็คือ น้ำมันตังอิ้วนะครับ ยางรักยางชันยาเรือ ยางกิกยางรังยางนาน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับเนี่ยที่จะเป็นส่วนผสมพระสมเด็จนะครับ ส่วนธาตุลม เนี่ยรอยยุบรอยแยกรอยแตก ที่เราปรากฏเห็นบนคราบพระสมเด็จทุกองค์เนี่ยเกิดจากการดันจากด้านในขึ้นมานะครับก็คือธาตุลมนั่นเอง ส่วนธาตุไฟ ธาตุไฟนี่เป็นการเผาผลาญนะครับ เหมือน สุริยะจักรวาลเราเนี่ยมีดวงอาทิตย์ มีพลังก๊าซมีพลังพลาสมา เรียกว่าพลังงานที่ไร้ขีดจำกัดในดวงอาทิตย์ แผดเผาทุกอนูที่มาฝางกั้นเช่นเดียวกันนะครับในพลัง พระเนี่ยก็มีพลังไฟฟ้าสถิตยิ่งมีแร่เหล็กไหล อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย จึงทำให้พระสมเด็จเนี่ยยุบแยกแตกร้าวรานก็มาจากพลังความร้อน ยิ่ง ถ้าเราได้แขวนพระสมเด็จแท้เนี่ยตัวเราก็มีธาตุทั้งสี่ถูกต้องไหมครับตัวเราอ่ะมีธาตุทั้งสี่ แล้วเราแขวนพระสมเด็จเนี่ยเหมือนเราได้รับพลังจักรวาลนี่แหละครับท่านจึง ครอบครองท่านจึงควบคุมท่านจึงป้องกันเรา จาก สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับ ความหมายเป็นเช่นนั้น เราดูโดย กายภาพนี่คือเนื้อดินเลยนะครับเพื่อนๆเนื้อดินเนี่ยเราเห็นเป็น เนี่ยคือเม็ดหินศิลาสิคุณนะครับ แดงเหมือนกับเม็ดแครอทนี่ก็คือดินเจ็ดโป่งนะครับเนี่ย แล้วก็สีเขียวเนี่ยดินหลักเมืองนะครับเพื่อนๆเนี่ย สีเขียวดินหลักเมือง แล้วก็ดินเจ็ดป่านะครับเนี่ยแล้วก็ดินโป่งดินโป่งเหลืองนะครับเนี่ย สิ่งเหล่านี้คือพลังที่เกิดจาก มวลสารของพระสมเด็จนั่นเองนะครับเนี่ยดินเจ็ดป่าทั้งนั้นเลยนะครับสีเขียวอมเหลืองเนี่ยนะครับ ดินโป่งเหลืองทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูซุ้มระฆังนะครับเมื่อเราดูเนื้อหาของมวลสารแล้ว เพื่อนๆดูซุ้มระฆังนะครับเนี่ยดูซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังเขาจะไม่เรียบตึงนะครับนี่ม้วน ลักษณะม้วนเข้าไปด้านในนะครับเนี่ย ดูคลาสสิกมากเลยนะครับเพื่อนๆองค์เนี้ยม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับ ดินโป่งเหลืองที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเนี่ยดินโป่งเหลืองเท่านั้นเลยนะครับเนี่ย ลักษณะเนื้อผ้านี่เป็นเนื้อที่บอบช้ำนะครับเพื่อนๆนี่ เป็นเนื้อที่บอบช้ำนะ เหมือนเนื้อเน่านะครับโบราณท่านเรียกเหมือนเนื้อเน่า เห็นไหมครับเนี่ย ด้านในเนี่ยก็เหมือน มี เรียกว่าคราบ แคนไซต์นะครับด้านใน แล้วก็ดู เนื้อด้านในนะครับม้วนหดเข้าไปด้านใน ดูเกศเพื่อนๆดูนะครับนี่ตกท้องช้างนะครับโบราณท่านว่า ม้วนยุบลงไปด้านในเนื้อตวัดขึ้นมานะครับ แล้วก็หน้าเนี่ยพระพักตร์ กลมนะครับเหมือนผลมะตูม หน้าอกนี้ผึ่งผายลักษณะ ทรงอกกระบอกนะครับนี่ เนื้อด้านในนี่ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับ ขานี่ก็ตรงกับเนี่ยแขนนะครับนี่แขน ที่ปลายแขนที่ดิ่งลงมา ส่วนฐานเนี่ยคมชัดนะครับเนี่ยฐานหมอนรองสิงห์เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย เป็นคมฝานเลยนะครับเนี่ย ตกท้องช้างนะครับ ส่วนฐานหมอนรองสิงห์นี่เป็นไงครับเนี่ย ลักษณะมีร่องตรงกลางเห็นไหมครับ ลักษณะมีร่องตรงกลาง สวยงามนะครับสวยงามมากนะครับองค์นี้หนึกนุ่มแน่นแกร่ง ดูเนื้อสิครับเพื่อนๆเนื้อนี่บอบช้ำนะครับเนี่ย เนื้อยุบแยกแตกร้าวราน ไปหมดเลยนะครับ เรามาดูด้าน ขอบด้านบนนะครับนี่เราเห็นเนี่ยสีเหมือนสีแครอทนี่แหละครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าดินโป่งเหลืองนะครับเพื่อนๆเนี่ยดินโป่งนะครับเนี่ยไม่ใช่เม็ดเหล็ก เศษอิฐพระซุ้มกอกำแพงนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็น ดินโป่งเหลืองนะครับ เรามาดูด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับเนี่ย ที่เราเห็นนี่ก็ดินเจ็ดป่านะครับเนี่ยสีเขียวเนี่ย แล้วก็เม็ดหินศิลาที่คุณขาวๆนี่นะครับ เนี่ยเม็ดเขียวนี่ไม่ใช่เป็น เม็ดหยกนะครับนี่เป็นดินเจ็ดป่านะครับเนี่ย สวยงามนะครับแล้วดูด้านข้าง ด้านข้างท่านเป็นยังไงครับเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับนี่ ลักษณะด้านข้างนี่ก็เป็นธรรมชาตินะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นธรรมชาติ เห็นไหมครับเนี่ย งาม เราจะเห็นลักษณะเป็นเนี่ยเม็ดหินศิลาที่คุณนะครับที่พ่อใหญ่มหาชี้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดูอีกด้านข้างนะครับนี่เพื่อนๆดูสิครับเนี่ยดินเจ็ด ป่าแล้วก็ดินโป่งนี่เห็นไหมครับนี่ สี ออกเหมือนเม็ดแครอทนะครับนี่ แล้วก็ดินเจ็ดป่านี่สีเขียวเต็มเลยนะครับเพื่อนๆนี่ไม่ใช่เม็ดหยกนะครับเป็นดินเจ็ดป่านะครับเนี่ย แล้วก็เม็ดสีเหมือนลูกแครอทนี่คือดินเจ็ดดินโป่งนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังสิครับคลาสสิกไหมครับเนี่ยนี่คือลักษณะผิวที่บอบช้ำนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยนี่คือดินเจ็ดนี่คือดินโป่งนะครับนี่ ดินโป่งเหลืองแล้วก็ดินเจ็ดป่านะครับเขียวๆนี่เต็มไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยชื่อสีแดงเหมือนลูกแครอทเนี่ยนี่แหละคือดินโป่งเหลืองนะครับ แล้วก็ ลักษณะเนื้อพระเนี่ย ลักษณะเนื้อพระเนี่ยดูผิวที่บอบช้ำเห็นไหมครับนี่ ผิวที่บอบช้ำแล้วก็เหมือน เนื้อเน่าตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับ แล้วก็ ขอบข้างนี้ไม่เป็นเหลี่ยมนะครับคมทื่อเลยนะครับนี่ดอกด้านข้างนี่ คมทื่อ มนเลยนะครับ แล้วก็เราดูดินเจ็ดป่าเนี่ยดูสีเขียวอ่อนนะครับ งามนี่ก็เหมือนลักษณะเป็นตะไคร่น้ำนะครับเกาะกิน เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย คือถ้าเนื้อพระสมเด็จมีลักษณะเป็นอย่างเงี้ยคือแท้ดูง่ายนะครับ แท้ตาเปล่านะครับหรืออาจจะเรียกว่าแท้ร้อยตานะครับเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ พ่อใหญ่มหาใช้กล้องธรรมดาถ่ายนะครับเดี๋ยวมีจตุปัจจัยก็จะเอากล้อง 1000x มาก็จะมา รีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เราดูลักษณะกายภาพนะครับ พระแท้นี่สัมผัสด้วยมือ เราก็รู้แล้วนะครับเพื่อนๆ ใช้กล้อง 15x2 แล้วก็รู้แล้วว่าแท้นะครับถ้าเรา มีองค์ความรู้นะครับมีปัจจัยพื้นฐานในการ วิเคราะห์เราก็ รู้แล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือด้านหลังนะครับ ดูหลังอย่างนี้แล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะครับเพื่อนๆหายากนะครับหลังพระสมเด็จอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้คือดินเจ็ดโป่งนะครับดินเจ็ดโป่ง แล้วเรามาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ ถ้าเราเห็นพระลักษณะอย่างนี้เราจับเราวิเคราะห์เราพิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับเพื่อนๆนี่ องค์นี้เป็นพระที่พ่อใหญ่มหาได้ นำมานานมาแล้วนะครับ10 กว่าปีแล้ว วันนี้มีโอกาสจึงนำมา โชว์ นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสบการณ์กับเพื่อนๆกับครูบาอาจารย์นะครับ ก็ พยายามนำ พระที่ ยังไม่ได้นำออกมาหรือว่าพระที่นำออกมาแล้วเสนอแล้วครั้งหนึ่งก็นำกลับมาเล่าถึงรายละเอียดให้กับเพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับเราเห็น ลักษณะหวายนะครับหวายผ่าซี่ขึ้นเรือนรางเห็นไหมครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับนี่ ดูแล้วคลาสสิกนะครับเนี่ยดูแล้วคลาสสิก เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย แล้วลักษณะดูสีเขียวเนี่ย คือดินเจ็ดป่านะครับอยู่ทั่วองค์พระเลยนะครับเนี่ย เวลาดมแล้วเป็นเนื้อดินเลยนะครับเพื่อนๆดมแล้วมีกลิ่นดินนะครับองค์นี้คลาสสิกมากนะครับ เหมือนเป็นกลิ่นดินนะครับนี่ ถ้า ได้องค์นี้ขึ้นคอนะครับ ผีหาซาตานที่ไหนก็ไม่กล้ามาย่ำกายได้นะครับเพื่อนๆองค์นี้ พุทธคุณท่านครอบคลุมจักรวาลเลยนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูนะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านดูนะครับองค์นี้เป็นไงครับ องค์นี้ดูแล้วเป็นพระที่คลาสสิกนะครับเราดูขอบข้าง ด้านนี้นะครับนี่ เป็นไงครับขอบข้างนี้นุ่มหนึกแน่นแกร่งนะครับ ดูอีกข้างนะครับนี่ เป็นไงครับนี่ คลาสสิกมากนะครับดูเม็ดนะครับเพื่อนๆดูเม็ดนี่ เม็ดดินเจ็ดป่านะครับไม่ได้เม็ดหยกถ้าเม็ดหยกนี้จะใสเหมือนหินแต่เนี่ยเป็นเม็ดดินนะครับดินเจ็ดป่าตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับแล้วก็ดินโป่งเหลือง แล้วก็หินศิลาธิคุณนะครับนี่ ดินโป่งเหลืองหินศิลาธิคุณหินแร่ทองนะครับ มีอยู่ในเนื้อหามวลสารสมเด็จวัดระฆังยุคปลายมีจริงนะครับเพื่อนๆในตำราได้บอกไว้ชัดเจนนะครับ เราดูอีกมุมนะครับ ดูอีกมุมเป็นไงครับนี่ สวยงามคลาสสิกนะครับ แล้วดูอีกข้างนะครับ ดูอีกข้าง ทุกอย่างลงตัว ทุกอย่างสวยงามทุกอย่างมีมิตินะครับพระแท้นี่แท้แท้ที่องค์พระนะครับเพื่อนๆเรามักจะมองว่าพระสมเด็จเนี่ยอยู่ในมือใครนะครับ อยู่ในมือใครราคาก็จะสูงความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือก็จะมีเยอะนะครับ เหมือนเราเห็น สร้อยไข่มุกแท้นะครับไข่มุกแท้ๆเนี่ยอยู่บนคอเด็กขอทานบนสะพานลอยพวกเราก็มองว่าเป็นไข่มุกปลอมนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าไข่มุกปลอมอยู่บนคอคุณหญิงคุณนายที่ออกงานสังคมเราก็ว่าเป็นไข่มุกแท้ นี่คือพวกเราติดภาพ ติดเคียงภาพเท่านั้นเอง ดังนั้นเวลาเราไปเจอพระสมเด็จหรือไปเจอสื่อหรือไปเจอสิ่งที่เขานำเสนอทางโซเชียลเขามีกำลังเงินมีกำลังการตลาดมีกำลังทางบารมี เราก็มองเห็นพระนั้นเป็นของแท้นะครับทั้งที่พระนั้นไม่แท้นะครับ เห็นไหมครับน่ากลัวนะครับถ้า เราศึกษาพระสมเด็จเพียงแค่เราได้ยินมานะ เพื่อนๆด้วยความหวังดีนะครับ เราก็พิจารณาดูว่า พระสมเด็จแท้ๆที่ชาวบ้านเขามีเนี่ย เราพิจารณาให้ถึงนะครับ พิจารณาให้ถึงหลักธรรมปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณท่านให้กับพวกเรา นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับที่คอย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านนะครับขอบคุณครับ